มีคนส่งซิกมานะครับว่าช่วงนี้ทำไมสำนักรถราชวังรถสำนักราชวังทำไมเข้าออกวัดท่าไม้บ่อยเหลือเกินจึงอยากจะถาม
อ๋อ สวัสดีครับสวัสดี
มหาหน้ารามนะครับสวัสดีครับทักทายสวัสดีก่อน
ท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ ครับครับ วัดท่าไม้เขาก็ได้รับพระราชทานกฐินนะฮะ
อ๋อ
ก็เป็น
กฐินหลวง
ธรรมดาที่เขาจะต้องเป็นอย่างนั้นกฐินหลวงครับเพราะ
อืม อืม
พรุ่งนี้เข้าพรรษาแล้วไงเดี๋ยวออกพรรษาเขาก็เตรียมแล้ว นะครับ แล้วก็มีการถวายเทียน
อ๋อ
ให้วัดที่เป็นพระอาราม
อ๋อครับครับครับอืม
อยู่แล้วนะครับ
อืม
ซึ่งวัดท่าไม้ได้ประจำหลวงพี่อุเทนนะฮะอันนี้คงไม่ใช่ประเด็นมากนะครับ
อืม
ส่วนวัดประจำรัชกาลที่10เนี่ยชื่อวัดทุ่งสาธิตนะครับ อยู่ที่พระโขนง
มีอยู่แล้วใช่ไหม มีอยู่ อืม
มีอยู่แล้วครับเป็นวัดที่เก่าแก่สร้างตั้งแต่สมัยรัชกาลที่2นะฮะ
อ๋อ
ชื่อว่า ต่อมาชื่อว่าวัดวชิรธรรมสาธิตวรวิหารอยู่พระโขนงเนี่ยนะครับใครจะไปทำบุญก็ไป
อ๋อ
แนะนำน่าจะเป็นวัดประจำรัชกาลที่10
<laughs> วัดวชิรธรรม มันอยู่ที่ชื่อตรงกับเขาด้วยหรือเปล่า
วชิรธรรมเนี่ยมาเปลี่ยนใหม่
อ๋อเหรอ
เดิมทีชื่อวัดทุ่งสาธิต แล้วพอนี้พอ รอไอ้หอยมันบวชพ่อมันก็เลยตั้งให้วัดเนี่ยเป็นวัดประจำตัวมันตั้งแต่สมัยเป็นพระบรมโอรสาธิราช
อ๋อเหรอ
ก็เลยเปลี่ยนชื่อจากวัดทุ่งสาธิตเป็นวัดวชิรธรรมสาธิตวรวิหารเป็นวัด
อ๋อ
อารามหลวงชั้นโทนะฮะ ตรงเนี้ยอันนี้คือวัดประจำรัชกาลที่10อยู่พระโขนงกรุงเทพนะครับไม่ใกล้ไม่ไกลก็ไปกันได้
อ๋อ
นะฮะ โอเค
เออ
ครับผมก็
ครับครับ พระอารามหลวง
สวัสดีนะช่อนะครับก็ขอบคุณ
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับอืม
ครับครับ
อืม
ก็ เห็นคุยกันหลายเรื่อง เลยลืมเลยไม่รู้คุยเรื่องอะไรทีนี้
<laughs> เออ
ก็มีเรื่องศรีลังกาเรื่องอ่ะ
ศรีลังกา
เดี๋ยว วันนี้วันพระเดี๋ยวผมขออนุญาต นะครับคุยไม่มากหรอก จะขอคุยเรื่อง ส่วนตัวนิดหน่อย
จะสวดแผ่เมตตาแล้วไงวันนี้วันพระ
นะครับ อ๋อ ไม่ครับมีแต่ส่วนบางสกุลอย่างเดียวนะ
โอ้โห
ให้หอยอย่างเดียว
เยี่ยม
ทีนี้
เออ
ครับครับก็ขอจะพูดเล่าสู่ฟังเนาะ
อืม
ฟังหูไว้หูนะครับเรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้
อืม
คือผม ก็คิดว่าคือผมเนี่ย ถ้าเป็นวันใกล้จะเข้าพรรษาเนี่ยนะครับปกติแล้วเนี่ยผมเนี่ยจะมักจะไปปวารณาเข้าพรรษาคือเป็นโยมนะแต่ว่าจะเข้าไปนอนวัด
อืมอืม
เพื่อไปฟังไปปฏิบัตินั่นแหละส่วนใหญ่ผมจะไปที่วัดป่าบ้านตาดนะครับผมไปมา
อืม อืม
ทุกปีนะครับไปทุกปีตั้งแต่สมัยหลวงตาแกอยู่นะฮะ มันเป็นปีหนึ่งนะครับผมก็ไปอย่างเงี้ยอันนี้เล่าเรื่องวันนี้เมื่อหลายสิบปีที่แล้วนะครับเกือบ20 ปีเนี่ย ผมก็ไป ปวารณาปกติ หลวงตาตอนนั้นก็อายุ90 กว่าแล้วนะแกก็ยังมาปวารณาที่ศาลาเก่ามาขึ้นเทศขึ้นฉันอยู่ตลอด นะครับ
อืม
ตอนดึกๆทีนี้วันนั้นพอเสร็จ ผมก็เลยได้มีโอกาสไปคุยกับแกนะครับ คุยกันไปคุยกันมาครับปรากฏว่า
อืม
ก็คุยกันเรื่องการเมืองนี่แหละ ผมเนี่ยเป็นคนเปิดประเด็น ผมบอกว่า อันนี้พูดเสียงในฟิล์มได้เนาะ
ได้เลยได้เลยเฮ้ยแฮงคักโอ้ย
ได้ใช่ไหมครับเนี่ย ผมก็พูดเป็นภาษาอีสานนะฮะกับแกบอกว่า พ่อแม่ครูอาจารย์ครับผม กราบขอโอกาส สนธิเนี่ย ผมว่าผมบ่ค่อยไว้ใจเล่านะครับสันตอนนั้นสนธิน่ะมันเข้าไปแล้วสนธิลิ้มทองกุลนะ
เออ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 
ผมว่ามันแปลกๆด้วยครับสันครูอาจารย์เพราะว่าเดี๋ยวผมต้องเกริ่นนำก่อนนะครับวัดป่าบ้านตาดช่วงบั้นปลายหลวงชีวิตหลวงตาเนี่ย มันมีเจ้านายเข้าไปในวัดเนี่ยเยอะมากนะครับ
อืม
ออกจากศาลาไปเนี่ยศาลาเล็กๆก็เป็นกุฏิอีทัว นะฮะมันจะมีกุฏิอยู่ที่นั่นตรงข้ามกุฏิอีทัวก็เป็นกุฏิของ ลูกน้องอีทัว ชื่อแม่ชีจอยคนเนี้ยเป็นคนวางยาหลวงตา
อืม
นะครับ ถัดไปก็เป็นกุฏิของนายเฉลียวอยู่วิทยา กุฏิของกระทิงแดง
กุฏิกระทิงแดง
ถัดไปก็เป็นกุฏิ
อืม
ครับกุฏิของกระทิงแดงเขาจะมาถัดไปก็เป็นกุฏิของซีพี
โอ
ถัดไปก็เป็น้กุฏิของ อนุพงษ์เผ่าจินดา ส่วนด้านขวาเนี่ยถัดไปก็จะเป็น ของ ศรีสุภาอักษร ของ King Power อย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็มีเจ้าผู้เจ้าใหญ่นายโตของอีพึ่งอีลูกยาเธออะไร
โอ้โห
ไปสร้างกุฏิเต็มไปหมดเลยนะฮะเป็นเรื่องที่น่าแล้วเวลาเข้าพรรษาอย่างเงี้ยมันก็จะแห่กันไป
อืม
ปวารณาเข้าพรรษา นะครับแล้วก็อยู่จำพรรษาประมาณอาทิตย์หนึ่งฟังเทศน์ฟังธรรมปฏิบัติธรรมอะไรก็สุดท้ายแล้วก็สุดท้ายมันก็ออกเนี่ยช่วงหยุดยาวๆอย่างเงี้ยมันก็จะไปกัน
อืม อืมอืม
นะครับแล้วตอนนั้นปีนั้นผมไปเป็นปีสุดท้ายผมก็เลยบอกว่า สนธิเนี่ยมันไม่ค่อยน่าไว้วางใจนะมันเคยสมคบ ผมน่ะสงสัยว่า เขาจะยอกทรัพย์เนี่ยกับแม่ชีจอย
อืม
เพราะตอนนั้นเนี่ยหลวงตาแกรู้สึกว่า แม่ชีจอยเนี่ยเข้าไปหาแกในยามวิกาลนะครับแล้วก็ห่มผ้าคล้ายๆพระเนี่ยเข้าไป
อืม
แอบเข้าไปในกุฏิแล้วก็เอายาไปวางอันนี้เนี่ยมีหลักฐานนะพี่น้องนะเดี๋ยวผม จะบอกว่าหลักฐานคืออะไรผมจะบอกทีหลังนะครับ ทีนี้เนี่ยปรากฏว่า ท่านก็บอกว่าเฮ้ย ไปเว่าจังซี่ได้ยังไงคันโตบ่มีหลักฐานนี่ไปเว่าจังซี่เสียหายนะหลวงตาท่านก็ด่าผมนะ
เออเออ
นี่คุยกันสองกระเป๋านะ คือ กับนายสนธิเนี่ยผมได้ยินข่าวมาว่าตอนนั้นเนี่ยมันเริ่มทำนะครับ มันเอาบริษัท manager ของมันเนี่ย ที่เป็นบริษัทของบริษัทผู้จัดการเนี่ยนะครับไปค้ำประกันให้กับบริษัทลูกมันชื่อบริษัท The M Group จำกัด
อืม
โดยการทำบัญชีเท็จเพื่อไปกู้เงินธนาคารกรุงไทย นะฮะณเวลานั้นเนี่ยผมก็เลยบอกว่าเนี่ยก็เลยอ้างว่ามันเนี่ยเป็นคนใจคดนะเชื่อไม่ค่อยได้หลวงตาระวังเด้อคนผู้นี้ผมบ่ค่อยไว้ใจนะว่าซั่นเฮ้ย บ่รู้ละว่าซั่นแต่คนผู้นี้นะ เป็นคนที่สิมา ยกแผ่นดินเฮาให้ขับไล่คนโกงบ้านโกงเมืองออกไปว่าซั่นหลวงตาบัวพูดณเวลานั้นนะ
แกไปเอาชุดความคิดนี้มาจากไหน
ผม ก็มาจากไอ้สนธินี่แหละเพราะไอ้สนธิเนี่ยเข้าไปหลอกแกว่าทักษิณน่ะมันจะมาโกงบ้านโกงเมือง
อ๋อ
ใช่ฮะแกน่ะฟังไอ้สนธิหมดคือต้องยอมรับอย่างหนึ่งไอ้สนธิมันพูดเก่งจริงๆนะ
ใช่ใช่
มันแหกตา
โอ้โหขนาด พระยังเชื่ออ่า
แล้วหลวงตาบัวเนี่ยนะครับก็ไม่ใช่ว่าแกจะไปเชื่อไม่เชื่ออะไรนะแกเนี่ยจบปริญญาธรรม3ประโยคสมัยก่อนปริญญาธรรม3ประโยคเนี่ยถ้ารับราชการได้เป็นขุนนางใหญ่นะอย่างมหาปั่นเนี่ยเจ้าพญายมราชปั่นสุขุมเนี่ยก็จบเปรียญธรรม3เนี่ย
อืม
ก็บอกว่าเนี่ย สนธิเนี่ยเป็นคนที่จะมายกบ้านยกเมืองเฮาเนี่ย ให้ขึ้นสูงเดี๋ยวนี้มีแต่พวกเปรตพวกผีเขามากัดกินเห็นบ่บักวิษณุเครืองามหั่นว่าไปนู่นน่ะเพราะว่าตอนนั้นน่ะวิษณุเครืองามแต่งตั้ง ไอ้ มีมติให้มหาเถรสมาคมแต่งตั้งผู้ทำการแทนพระสังฆราช
อ๋อ
โดยตั้งสมเด็จเกี่ยววัดสะเกต ซึ่งมันก็ควรที่จะอยู่เพราะว่าสมเด็จญาณสังวรเนี่ย แกเป็นอัลไซเมอร์แล้วมันมี โยมที่เป็น ลูกเจ้าวัดเนี่ยนะครับชื่อว่าหม่อมราชวงศ์จิตราภาเนี่ยเขาเรียกว่าสมัยก่อนเขาเรียกว่านางห้องกระจก คือมันจะมีที่รับแขกของสมเด็จพระสังฆราชเนี่ยที่วัดบวรนางตู้กระจกเนี่ยจะเป็นคนกำกับอ่ะคือพูดง่ายๆนางตู้กระจกเนี่ยเป็นเลขาธิการของสิริกิติ์อีกทีหนึ่งเป็นนางสนองพระโอษฐ์แล้วก็มาคุมที่วัดบวร เซ็นเงินหายไป400ล้านนะฮะ
อืม
ญาณสังวรเซ็นเงินเนี่ยหายไป400ล้านเขาไปถามว่าเงิน400ล้านหายไปไหนมหาเถรสมาคมถาม บอกไม่รู้ พอไม่รู้ปุ๊บเนี่ยมันเกิดความเสียหายอ่ะจะให้ทำยังไงเขาก็ต้องตั้งผู้ทำการแทนโดยมีสมเด็จเกี่ยวอุปเสโนวัดสเกตณเวลานั้นเนี่ยนะครับ
อืมอืม
ให้เป็นผู้ทำการแทนสมเด็จพระสังฆราชมีกรรมการเถรสมาคมอีกตั้ง5คน นะฮะ แล้วแกก็บอกว่าเนี่ย สมเด็จวัดสะเกษนะมันเป็นสมเด็จหมาว่าซั่นด่าพระด้วยกันอีกต่างหาก
โอ้ เออ คือให้กัน
โอเคปากจัด ให้
เออ
ผมก็เลยว่า โอ้ยพ่อแม่ครูจ๋าก็เลยผมก็เลยบอกท่านว่าพ่อแม่ครูจ๋าแต่ว่าพระสังฆราชเพิ่นก็บ่ไหวแล้วนะบ่ไหวจังไดมันมีแต่ข่าวออกมาหั่นเฮาเนี่ยไปหาเพิ่นมื้อ ปีนั้นเราก็พูดไปว่าเราไปเข้าเฝ้าพระสังฆราชมารอบนึงก็ยังว่าหูเรื่องอยู่ผมไปดูในคลิปพูดรู้เรื่องหาอะไรแม่งชี้นิ้วยังชี้มั่วเลยไม่รู้เรื่องว่าเป็นใครเลยหลวงตาบอกนี่ยังจำเฮาได้อยู่เลยเนี่ยซี่เก้าอี้ให้เฮานั่งอยู่เลยว่าซั่นคือต้องบอกก่อนว่าพระสังฆราชกับหลวงตาบัวเนี่ยแกเคยเรียนที่วัดบวรด้วยกันเรียนปริญญาธรรมด้วยกันนะครับแกรู้จักกัน
เออ อ่า
ผมก็เลยบอกว่า อันเพิ่นก็ว่า ในแผ่นดินนี่นะ ผมไม่ได้เชียร์ทักษิณนะแต่ผมบอกว่าแต่ว่าชาวบ้านเนี่ยเขาได้ประโยชน์กับทักษิณนะเวลาเขาเนี่ยโอ้ยมันสิได้ประโยชน์อย่างชาวบ้านมีแต่ผู้โง่ๆหันซะแล้วว่าซั่นเขาให้เงินแน่มันก็ไปหาเขามันก็แล่นใส่เขาหั่นบ่ก็เพิ่นว่า
อ่า อ่า
ก็เลยผมก็เลยบอกว่า เอ้พ่อแม่กูจังแต่ว่าเขาก็ได้อยู่โอ้มึงอย่ามาเว้ามึงอย่ามาเว้ามันสิโกงบ้านโกงเมืองเข้าไปเนี่ยมันสิเป็นประธานาธิบดีมันเห็นบ่น่ะมันอำนาจบาทหลวงมันว่าซั่น ในประเทศนี้บ่มีไผดีซ้ำพระเจ้าอยู่หัวอีกแล้วว่าก็
โอ้พะนะ
พูดขึ้นมา
โอ้
ปะนะ ผมก็เลยบอกว่า
อืม
พ่อแม่ครูจารย์ฮู้บ่ครับ อันยึดอำนาจนี่มันเป็นจังไดมึงลองเว้ามาเบิ่งดูยึดอำนาจนั่น ตอนนั้นทักษิณยังไม่ถูกยึดนะครับผมก็เลยเล่าประวัติเก่าให้ท่านฟังว่า
เออ
ผมเนี่ยมีรุ่นพี่คนหนึ่งชื่อจักกฤษนะฮะแกเป็นแกนนำตอนนั้นเนี่ยหลังจากสุจินดาคาประยูรเนี่ยยึดอำนาจ
35
ไอ สุนทรคงสมพงษ์ยึดอำนาจ
เออ
ของพลเอกชาติชายตอนเป็นนายกนะฮะ
เออ
แล้วไอสุจินดาก็ขึ้นมาเป็นนายก
เออ
ใช่ไหมครับ ตอนนั้นเนี่ยที่พระราชดำเนินเนี่ยเขามีการสลายการชุมนุมกันเรียบร้อยแล้ว เขาก็เอาสุจินดาเอาจำลองเอาสมัครอะไรเนี่ยเข้าเฝ้าไอ้บอร์ดใช่ไหม
เออ
ทีนี้ที่ชุมนุมสุดท้ายเนี่ยอยู่ที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงอ่ะปี35นั้นน่ะ รุ่นพี่ผมเนี่ยชื่อนายจักรกิจประทาสมบูรณ์คืออันนี้นี่แกตายแล้วพูดชื่อแกได้นะครับ
อืม
แกน่ะก็ไปรวมตัวกันอยู่ที่นั่นคนเนี่ยเป็นพันเวทีน่ะตั้งอยู่ตรงที่นายช่อไปเล่นเวทีที่รามคำแหงเนี่ยปี 56หอนาฬิกาครับแต่เวทีนายช่อมันหันหน้าออกใช่ไหมแต่นี่มันหันหน้าเข้าตรงข้ามเป็นตึกอธิการบดี
หอนาฬิกาหอนาฬิกา อ่า เออ
คนเนี่ย 3-4 พัน 2-3 พันคนเลยครับไปจนถึงลานพ่อขุนรามคำแหง นะฮะ ผมก็ไปนั่งฟังเขานั่งอยู่นั่นแหละทีนี้ปรากฏว่ารุ่นพี่ผมเนี่ยตอนนั้นเรียนคณะนิติศาสตร์อยู่ที่ปี3แกก็ ถูกจับไป ที่รามคำแหงก็เลยสลายตัวถูกนักศึกษาถูกจับไป6คน
อืม
แล้วก็จับไปที่ค่ายทหาร ปรากฏว่า คนที่เคลื่อนไหวในสมัยนั้นถูกจับหมดแม้แต่สุรักษ์ศิวรักษ์ก็โดนจับ
อืม
ไปวอลลุ่มหนึ่งนะฮะ สุจินดาก็ออกมาพูดบอกว่าพวกคุณเนี่ย จะมาชุมนุมกันทำไม คุณรู้ไหมว่าประเทศเขากำลังเนี่ยเขาจะกินประเทศชาติบ้านเมืองแล้วมันก็พูดไปเรื่อยแล้วมีข่าวว่าจะลอบปลงพระชนสมเด็จพระราชินีด้วย
โอ้
คุณจะมาไล่ผมทำไมคุณรู้ไหม พระเจ้าอยู่หัวเนี่ยขอร้องให้ผมมาเป็นนายกอ่ะ คือรัชกาลที่9เนี่ยขอร้องสุจินดาเนี่ยให้มาเป็นนายก
อืม
พี่กิตแกฟังดังนั้นนะ แก พูดไม่ออกเลยเพราะตอนนั้นไปรวมตัวกันที่รามคำแหงเนี่ยไปร้องเพลง อะไรวะสดุดีมหาราชา เพื่อไปขอที่พึ่งอ่ะ
เออ
ไปร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีอ่ะเพื่อจะไปขอที่พึ่งสุดท้ายให้ไล่สุจินดาออกจากประเทศอ่ะ
อืม
แต่สุจินดามันบอกว่าพระเจ้าอยู่หัวให้ ขอร้องให้มันมาเป็นนายกอ่ะเรื่องนี้เนี่ยผมได้ยินมา2 ครั้ง
เออ
ครั้งแรกผมได้ยินกับพี่กิตครั้งที่2ผมได้ยินกับสุรักษ์ศิวรักษ์อ่ะ
อืม
นะฮะ แล้วมันก็นิยมกษัตริย์จริงแล้วมันก็นิยมแล้วร.9มันก็นิยมทหารจริงๆ
อืมอืม
มันมีปีหนึ่งสุรักษ์ศิวรักษ์เนี่ยเป็นตั้งตัวตีเลย มันมีพอ องซานซูจีเนี่ยถูกจับรอบ
อืม
2นะครับขังไว้ที่บ้านก็มีนักเคลื่อนไหวที่ได้รับรางวัลโนเบลสิทธิมนุษยชนหนึ่งในนั้นก็คือดาไลลามะเนี่ยมาที่ประเทศไทย
อืม
พอมาปุ๊บอยู่ได้ไม่นานครับเขาก็ จะไปพม่านั่นแหละแต่ว่าไปได้แค่ชายขอบนะครับว่าจะไปให้กำลังใจ ไปเคลื่อนไหวให้กำลังใจองซานนี่แหละปรากฏว่าไอ้บอร์ดก็เรียกกลับมาให้มาเข้าเฝ้าซะก่อน
อืม
พอมาเข้าเฝ้าปุ๊บ ก็มาคุยกับไอ้บอร์ดพวกที่เป็นได้รับรางวัลโนเบลสันติภาพรวมถึงดาไลลามะด้วย ปรากฏว่าไอ้บอร์ดก็พูดเปรยๆขึ้นมาว่า จริงๆแล้วเนี่ยองซานซูจีเนี่ยนะ เป็นผู้หญิงไม่น่ามายุ่งการเมืองน่าจะไปอยู่กับลูกกับผัวที่อังกฤษได้แล้ว
แน่ แน่
ไม่ควรแล้วประเทศเนี่ยน่ะควรที่จะให้ทหารมาปกครองอ่ะดีแล้ว เจ๊แท้จริงแล้วเนี่ยองซานซูจีนั่นแหละทำประเทศวุ่นวาย
นั่น
ไอ้บอร์ดมันนิยมทหารนะครับพี่น้อง
เออ
มันนิยมทหารมาแต่ไหนแต่ไรมันให้ท้ายทหารมาตั้งแต่นานแล้วนะครับไอ้เรื่องพวกเนี้ย นะฮะ
อืม
ทีนี้ย้อนกลับมาที่วัดป่าบ้านตาด ผมก็เลยเล่าเรื่องนี้ให้แกฟัง แล้วแกก็บอกว่าแล้วมันจะเป็นอะไรอำนาจเนี้ยมันแผ่นดินนี่มันเป็นของกษัตริย์มันเป็นของพระเจ้าอยู่หัวแกก็ยังยืนยันนะ เฮาน่ะเป็นไพร่ฟ้าข้าแผ่นดินน่ะ จะทำไมจะต้องไปต่อต้านเพื่อนด้วยเพื่อนทำเนี่ยเพื่อนมีศีลมีธรรม
พระเออว่าสั่น
พอ ผมก็เลยบอกว่าอ้าวคันมีศีลมีธรรมเราขา อ้ายเราเห็นหยังขึ้นมาเป็นของราช โอ้ยขาเคยเด้ ปืนมันลั่นใส่กันเพื่อนเล่นปืนกันว่าซั่นโอ้ยตายแล้ว ที่หลวงตาบัวนะเพิ่นเล่นปืนกันเพิ่นไม่ได้ตั้งใจ โอ้ยไปเศร้าเศร้าเศร้าอย่ามาบอกเลยมึงเป็นคนมีทิฐิหนาเด้นี่กูเบิ่งส่งนี่ว่าซั่นไปไปไปมึงออกไปเลยพรรษามึงบ่ต้องอยู่บ่ก่อ เอ้าตายแล้วไอ้เฮาก็ พอผมลงมาจากกุฏิอาจารย์สุดใจรองเจ้าวาดเลยบอก บ่เป็นหยังเด้ออาจารย์มาหาว่าซั่นอัน มื้ออื่นเช้าก็แต่งขันหาไปขอขมาแล้วอ๋อผมสิไปขอขมาแล้วเฮ็ดหยังกูเว้าเรื่องจริงอ่ะก็ว่าจังซี่
ผิดก็ไม่ผิดอีกต้องไปขอขมาอีก
เอาผิดก็ไม่ผิดเอาเราพูดเรื่องจริงแล้วต้องไปขอขมาอีกว่าซั่นโอ้ย 3 ทุ่มวันนั้น เข้าพรรษาเสร็จผมก็ให้ เพื่อนที่เป็นผู้ใหญ่บ้านอยู่แถวนั้นไปส่งนอนโรงแรมตื่นเช้าผมก็กลับกรุงเทพเลย
เออ
นะฮะ อันนี้ก็คือเรื่องว่าหลวงตาบัวเราคิดอย่างนี้จริงๆนะครับเราถูกไอ้สนธิเนี่ยมันแหกตา
เออเออ เออ
แล้วเราเป็นซอฟต์พาวเวอร์อย่างหนึ่งที่ดีมากเลยนะครับ รู้ไหมครับสมัยก่อนเนี่ยสุรักษ์ศิวรักษ์เล่านะ แกถูกมาตรา112หลายครั้งที่รอดพ้นมาได้เพราะญาณสังวรเป็นคนไปคุยกับในหลวงให้
เออ
ยกฟ้องหลายคดี
เออ
ใช่ครับ ไอ้สนธิเหมือนกันฮะหลุดหลายคดีก็เพราะหลวงตาบัวนี่แหละเพราะหลวงตาบัวเนี่ยเข้าสวนจิตได้ตลอด ไอ้บอดเนี่ยมันเชื่อใจคนอยู่2คน คนที่1คือแม่มัน
อืม
คนที่2คือญาณสังวรแต่บ้านปลายญาณสังวรไปไม่ไหวแล้วหลวงตาบัวยังพอมีบารมีอยู่
อืม
พอเข้าวังสวนจิตปุ๊บ
เออ
รอดอย่างคดีเนี่ยคดีไอ้ อันเนี้ย ในศาลชั้นต้นเนี่ยเขาให้มันลงอันนั้นด้วยซ้ำไม่ได้ไอ้ลงโทษมันด้วยซ้ำเขาเรียกว่าอะไรอ่ะรอลงอาญาด้วยซ้ำ
อ่า
นะฮะแต่ทีนี้ปรากฏว่าพนักงานอัยการ
กู้เงินแล้วเหรอกู้เงินเหรอหรืออะไร ก็ดีไอ้ลิมอะเหรอ
เอาก็ทำบัญชีลวงบริษัท เมเนเจอร์เนี่ยที่มันติดคดี20
เออ เออ
ปีแต่ติดแค่3 ปีเนี่ยแต่ศาลชั้นต้นน่ะ
เออเออ
จริงๆแล้วน่ะรอลงอาญามันแต่พนักงานอัยการบอกโทษมันสูงเขาก็เลยอุทธรณ์
เออ
นะครับอันนี้ก็เป็นไปตามกระบวนการเขาก็สุดแท้แต่นะครับจนไปถึงศาลฎีกาแต่มันอยู่แค่3 ปีมันก็ได้รับพระราชทานอภัยโทษออกมานั่นคือไอ้สนธิลิ้มทองกุลนะฮะ
อืม
และในทัศนะของหลวงตามหาบัว นะฮะ
ครับ
ทีนี้เนี่ย ผมก็คุยกับ ไอ้เนี่ยหลายหลายอย่างอยู่นะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยหลวงตาบัวเนี่ยนะครับ แกเป็นคนที่เชื่อแล้วเชื่อเลยอะนะฮะ
อ๋อ
จนแต่ก็ว่าไม่ได้หรอกนะฮะพอปี50มาผมก็ไปขอเงินแกสร้างตึกโรงเรียนพระปริยัติธรรมเหมือนเดิมนะฮะเพราะว่า แกลุกแกรวยอะนะแต่แกก็ไม่ได้ว่าอะไรไม่ได้ติดใจอะไรอะไรหรอกแต่ว่านั่นแหละแต่ว่าความคิดแกมันเป็นอย่างนั้นแล้วแกก็เป็นปากเป็นเสียงให้กับเจ้าเนี่ยมาโดยตลอดอะ
เออ อืมอืม
นะฮะ แล้ว อีถั่วก็มาสมัคร เป็นลูกบุญธรรมแก
อืม
อีหาถั่วเนี่ย
ใครเป็นคนเสนอ
บอกจะขอ
พระเสนอหลวงตาบัวเสนอหรือไอ้ถั่วทางบางราชสำนักเสนอเข้าไปลูกบุญธรรมเนี่ย
อีถั่วเนี่ยเข้าไปหาหลวงตาบัว ตอนนั้นเนี่ยหมอเก้งเนี่ยหมอเก้งอะนะฮะ เขารู้จักอยู่ใช่หมอเก้งเนี่ย
เอ อชนชนอะไรชายชนชนชายเออ
หมอเก้งเนี่ย
ชัดชน
นั่นแหละครับผม นายแพทย์ชนใช้ชนสักอย่างนี่แหละ
เออเออเออ
แกเป็นลูกบุญธรรมหลวงตาบัวอยู่แล้ว
อ๋อ
อีถั่วก็เลยขอไปสมัครด้วย นะครับทีนี้ พอไปสมัครเป็นลูกศิษย์หลวงเป็นลูกบุญธรรมเนี่ย หลวงตาก็เลยบอกว่า มึงอ่ะไม่ใช่อีถั่วมึงอ่ะเป็นลูกเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดิน มึงจะมาสมัครเป็นลูกศิษย์ไอเป็นลูกบุญธรรมเนี่ยนะมึงต้องไปขอพระเจ้าอยู่หัวกับพระราชินีก่อน
เออ
อีถั่วก็ไปเลยไปขอพ่อมัน
เออ
พ่อมันก็เลยมีพระราชหัตถเลขาเซ็นมาพร้อมกับ อีสิริกิติ์แล้วก็มีผ้าไตรมา2 อันแล้วก็มีเครื่องทองน้อยกับเครื่องทองใหญ่มาสักการะหลวงตาบอกว่าฝากอีถั่วเป็นลูกอีถั่วก็เลยเรียกหลวงตาบัวว่าท่านพ่อ
เออ อ๋ออ๋อ อ๋อ
แต่หลวงตาบัวเรียกอีถั่วเนี่ยตลกฮะเรียกทูลกระหม่อมลูกแม่งเป็นลูกแล้วยังทูลใส่กระบาลอีกส้นตีนจริงๆยังยก
<laughs> เออ
หลวงตาบัวเรียกอีถั่วว่าทูลกระหม่อมลูกนะฮะ แล้วผมก็ไม่ค่อยอยากจะไปอีกเลยนะครับจนปี50ก่อนแกจะตายนี่ไปขอเงินแกไปสร้างตึกนะครับไอ้ตรงนั้นก็ว่ากันไปนะฮะ
อืมอืมอืม
ทีนี้เนี่ย ก็ ประเด็นก็มีประมาณนี้แหละนะฮะ
โอ้โหสนุกสนุกสนุกเออ
<laughs> คงไม่ได้มีมากมาย ก็คงไม่ได้มีมากมายนะครับเป็นประเด็นที่มันเกี่ยวพันกับเรื่องส่วนตัวนะครับคงไม่ได้มา
เออเออ
พูดเรื่องพุทธศาสนาอะไรเท่าไหร่หรอกเพราะว่า ทีบอกเราก็มีคนเก่งเยอะนะบางที มาจับประเด็นอันนั้นอันนี้ตลอดคือผมอยากจะพูดเรื่องหนึ่งนะฮะ การปฏิวัติเนี่ยนะครับ
อืม
เรื่องหนึ่งเนี่ยนะเราต้อง ถ้ามันมี
เฮ้ยเห็นจะพูดเรื่องศรีลังกาพูดไปหรือยังเนี่ย
สำนวนสันสกฤต อ๋อผมแค่เกริ่นแต่ผมไม่ได้พูดผมไม่ได้ว่าจะพูดนะฮะแต่เอาละ
เหรอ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 เออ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 
แต่นะจั่วหัว
ครับ
อันนี้ฮะมันมีสำนวน สันสกฤตสำนวนหนึ่ง เขาบอกว่า อยากให้ลูกธนูเนี่ยไปไกลขนาดไหนเนี่ยให้ดูว่าผู้ยิงง้างคันธนูได้ไกลขนาดไหนได้ลึกขนาดไหน
อ๋อได้แรงได้ดีขนาดไหนเออ
ได้แรงขนาดไหน
อืม
เมื่อผู้งานค้างงานธนูได้ลึกขนาดไหนลูกศรมันย่อมไปไกลขนาดนั้นใช่ไหมครับ
อืม
เขาก็อุปมาว่า ถ้าเราอยากให้อนาคตไปไกลขนาดไหนให้หวนดูอดีต ถ้าอดีตยิ่งง้างไกลอนาคตยิ่งจะไปไกล
อ๋อ
อย่างนี้ครับ
อ๋อ
ถ้าเราจะพูดถึงศรีลังกา ศรีลังกาเนี่ยมันไม่เหมือนไทยอย่างหนึ่ง ศรีลังกาเนี่ยนะครับกว่าจะมาเป็นศรีลังกาเขาผ่านการต่อสู้มานะพี่น้องนะ
อืม
ไม่ใช่ว่าอยู่ๆเขากินอยู่ทุกๆวันนะ ศรีลังกาเนี่ยนะครับยุคแรกๆเนี่ยฆ่ากันมาเลยฮะ ยุคตั้งแรกเนี่ยยุคโลนะยุคฮาโลนาเนี่ย กับพวกเผ่าทมิฬเนี่ยฆ่ากันมาเลยครับ จนมาตั้งเป็นกองกบฏซาลาโลนาที่ศรีลังกา แล้วก็ขับไล่กษัตริย์ออกไปอีก กษัตริย์อนุถาบุรีซึ่งมาจาก อินเดีย นะครับพอมายุคอันนี้ผมสรุปยอดเลยนะพอมายุคโปโลนาวาน่าเนี่ยนะฮะ เขาก็ขับไล่พวกอังกฤษออกไปอีกอ่ะ
อืม
พอราชอาณาจักรอินดี้แค่เรื่องภาษานะภาษาทมิฬกับภาษา สิงหลเนี่ยว่าจะใช้ภาษาไหนเป็นภาษาประจำชาติเนี่ยนะครับ มันก็ฆ่ากันอีกฮะ แล้วล่าสุดเนี่ย แค่เรื่องแค่นี้มันก็ฆ่ากันแล้วนะครับแล้วก็มีการตั้งกลุ่มฆ่ากันอย่างเป็นจริงเป็นจังเรียกว่ากลุ่มพยัคฆ์ทมิฬ
อ๋ออ๋อ
LTTE เนี่ย เกิดสงครามกลางเมืองมาตั้งแต่โอ้โหศตวรรษที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้จนปี 2005 เนี่ยถ้าเราดูข่าวนะ ดูข่าวที่มหินทราชปักษาเนี่ยนะครับ ขับไล่กลุ่มพวกทมิฬเนี่ยให้ออกไป นะครับตอนนั้นเนี่ยทางเหนือของศรีลังกาตายเป็นหมื่นนะครับบ้านถูกเผาตั้ง500หลังอ่ะ
อืม
เพื่อขับไล่ทมิฬแล้วก็ได้ประธานาธิบดีไมตรีพาลาศิลาเสนาเนี่ยขึ้นมาไง เห็นไหมฮะแล้วพอมันไม่พอใจอีกเดี๋ยวมันก็ฆ่ากันอีกเนี่ย
อืม
นะครับ เพราะอะไรครับ ประวัติศาสตร์เขาเนี่ยผ่านการต่อสู้มาทุกยุคสมัยเขาไม่พอใจพูดเอาอย่างสมัยสงครามหลังสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยนะฮะ
อืม
ฝ่ายค้านเนี่ย ไปเข้าร่วมกับ ไปเข้าร่วมกับฝ่ายอักษะเนี่ยประชาชนเอามาตัดหัวเลยนะฮะเอามายิงกระบาลเลยนะ แล้วก็ขับไล่พวกฝ่ายค้านออกจากประเทศไปเห็นไหมครับ
อืม โอ้
นี่คือมันผ่านการต่อสู้มาประเทศเขาอะถ้าเราง้างดูประวัติศาสตร์ทีนี้ถามกลับมา ว่าประชาชนไทยเราผ่านการต่อสู้อะไรบ้างที่เปลี่ยนแปลงผู้นำอะ มีไหม
ไม่เคยมีอ่ะ
จะบอก 14 ตุลาพฤษภาธมิฬ จะบอก14 ตุลา16 ตุลามันเปลี่ยนแปลงได้ไหมผมอันนี้ด้วยความเคารพนะผมไม่ได้ว่าคนรุ่นนั้นนะครับ ยุคสมัยไหนเขาก็คิดได้แค่ยุคสมัยนั้น
อืมอืม
สมัยอยุธยาทำไมไม่ตั้งสาธารณรัฐเพราะสมัยก่อนมันไม่มีสาธารณรัฐมันก็ต้องเอาเจ้าคนอื่นขึ้นมาเป็น
เออ
หรือสถาปนาตัวเองขึ้นมาเป็นมันถึงเอาเจ้าแต่ยุคนี้มันไม่ใช่แล้วนะครับทีนี้เนี่ยผมจะเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟังนะ
อืม อืม
ถ้าประชาชนเนี่ยเริ่มหมดศรัทธาสถาบันกษัตริย์สถาบันกษัตริย์คำว่าหมดศรัทธาเนี่ยเราต้องแสดงออก
ใช่ใช่
ในรูปแบบไหนรถขบวนเสด็จมาเนี่ย
เห็นด้วยเห็นด้วย confirm
รถขบวนเสด็จมาเนี่ย ถ้ามันบอกเราห้ามทำนั่นห้ามยกมือห้ามอะไรหันหลังให้มันเลยครับ
เออ
ถ้าเราหันหลังสัก10-20 คนเนี่ยยืนหันหลังกอดอกเนี่ยให้มันเนี่ยไปที่ไหนก็หันหลังมีป้ายต่อต้านมันติดอยู่ทั่วทุกแห่งหนละหนเนี่ยนะครับ
อืม
มีหลักการกี่ข้อกี่ข้อเขียนไปว่าเหตุใดจึงต้องไม่มีสถาบันกษัตริย์เนี่ยทำให้มันรู้เนี่ย คนแรกนะครับถ้าเกิดว่ามันสถาบันกษัตริย์เริ่มเสื่อมจริงๆนะเสื่อมจริงๆแบบทั่วหนละแห่งเนี่ยพูดถึงสถาบันกษัตริย์แล้วส่ายหัวเนี่ย คนแรกเลยครับที่จะทำปฏิวัติคือทหารนะ
อืม
ทหารเนี่ยมันจะถีบกษัตริย์ออกไปเลยเพราะทหารกับกษัตริย์อยู่กันได้ด้วยผลประโยชน์ครับไม่ได้มีความจงรักภักดีอะไรจริงจังหรอก นะครับพอเลิกอำนาจเริ่มหลวมปุ๊บเนี่ยทหารมันจะขึ้นมานั่นแหละก็คือเผด็จการตัวใหม่อีกอะ
อืม
นะครับเนี่ยอ้าวยกตัวอย่างครับหลุยส์16ถูกตัดคอ
อืม อืม
ทหารขึ้นมามีอำนาจไหมนโปเลียนโปนาปาร์ต
อืม
สมัยของราชวงศ์ซิงสิ้นอำนาจ ซีหงก็เป็นทหารใช่ไหมก็สถาปนาตัวเองเป็น
ไอ้ยวนซื่อไข่ก็เป็นทหาร
ประธานาธิบดีคนแรกต่
เออหรือ
อมาก็กลายมาเป็น จักรพรรดิองค์แรกอีกอะแล้วมันก็ถูกฟ้าผ่าตาย เมื่อห้วงอำนาจมันเกิดขึ้นเนี่ยนะครับเมื่อห้วงอำนาจเมื่อราชวงศ์มันเสื่อมถอยลงเพราะตอนนี้เนี่ย สถาบันกษัตริย์กับทหารมันอยู่กันด้วยผลประโยชน์อะ
อืม
แต่เมื่อใดฝั่งหนึ่งฝั่งใดเพียงพล้ำ คนที่จะถีบหัว กษัตริย์ออกไปเนี่ยก็คือทหารและเป็นทุกยุคสมัยนะเป็นทุกยุคสมัย
อ่าอ่า
อยุธยาก็เป็นอย่างเงี้ย แต่อยุธยามันหาคนใหม่ขึ้นมาเชิดสมัยร.5เนี่ย ช่วงไอ้ตระกูลบุญนาคเนี่ยมีอำนาจมากช่วงบุญนาคเนี่ยมีอำนาจมาก
อืมอืม
นะครับสถาปนารัชกาลที่5เนี่ย แล้วมันก็สถาปนารัชกาลที่5จริงรัชกาลที่5อาจจะไม่ได้ขึ้นมาด้วยซ้ำแต่ไอ้ช่วงเนี่ยมันสถาปนาขึ้นรัชกาลที่5ขึ้นมานะครับ
อ๋อ
คือโดย ทั่วไปอ่ะผมจะพูดในลักษณะนี้แล้วสมมุติว่า ผมเขียนข้อเสนอสารานุกรมว่าไม่เอากษัตริย์เนี่ย ผมถามว่าจะมีคนเอาไปติดให้ผมหรือเปล่า
เฮ้ยน่าสนใจ
ถ้าผมเขียนข้อเสนอสัก10
น่าสนใจน่าสนใจ
ถ้าผมเขียนข้อเสนอและหลักการเนี่ยสักชุดหนึ่งเนี่ยไม่เกิน100หน้าเนี่ยจะมีคนเอาไปประกาศให้ผมหรือเปล่าถ้าผมทำเป็นไฟล์ PDF เนี่ยแล้วเอาไปวางไว้เนี่ยทุกหัวและแหงทุกมุมทุกคนเนี่ย
ทำไว้ทำไว้
จะมีคนเอาไปวางให้ผมหรือเปล่า
ทำไว้ทำไว้
ครับ
เออเออเออน่าสนใจน่าสนใจมากซื้อไอเดียซื้อไอเดียอืม
นะครับ ครับ
อืมอืม
ผมก็เลยอาจจะมานำเสนอเท่านี้นะฮะก็คงไม่ได้พูดเรื่องพุทธศาสนาอะไรมากหรอกเพราะว่า
อืมอืม
ศัพท์บางคำเล็กๆน้อยๆ ก็เอามาพูดให้พี่น้องระวังนะครับไอ้พวกลัทธินอกรีตเนี่ยบางทีมันมาเสี้ยมโดยเฉพาะไอ้ลัทธิพุทธวจนะเนี่ยนะ ไอ้พวกนี้เนี่ยมันเป็นพวกมีทิฏฐิสูงนะครับมันว่ามันน่ะแน่นะฮะวันดีคืนดีท่านก็สังเกตเอาเล็กๆน้อยๆมันก็ติอ่ะผมขอ เป็นความรู้นิดเดียวนะครับ จะวางสายละ
เออ
คำว่าในพระวินัยเนี่ยนะมันมี5หมวด มีมหาวิภังค์พระสุนีวิภังค์มหาวรรคจุลลักษณ์ปริวาส เดิมทีเนี่ยปริวาสปริเนี่ยแปลว่าโดยรอบ วาดคำนี้แปลว่าโอวาทบอสระอาทอทหาร ถ้าพวกไม่รู้ก็จะบอกว่าผมเนี่ยพูดผิดจริงๆไม่ผิดหรอกฮะ
อืม
คัมภีร์เดิมมันมีแค่คำว่าวาด แต่ต่อมามีการเขียนเพิ่มอีก8คัมภีร์เป็น13คัมภีร์เขาจึงเรียกคำว่าวานโดยวานก็คือโดยรอบปะบริวารก็คือเหมือนบริวารเนี่ยผู้ที่ลายล้อมอ่ะ
อืม
เขาก็เลยรวมทั้งชุดว่าเรียกว่าปริวานในเวลาต่อมาตอนที่ผมเรียนนักธรรมเนี่ยถ้าพูดคำว่าปริวาสเนี่ยดีใจเพราะได้สอบแค่5เล่มแต่ถ้าบอกปริวารต้อง สอบทั้งชุดคือ13เล่ม
อืม
ผมฝากไว้แค่นี้นะครับ
อืมอืม
ส่วนสำหรับพวกที่เป็นไม้หลักปักเลนให้ไปศึกษาดีๆก่อน ไม่ใช่ท่านไม่ผิดท่านเห็นไม่เห็นด้วยกับผมไม่ได้ว่าครับแต่สาระสำคัญมันอยู่ที่ว่าท่านต้องหาข้อมูลมาคัดง้างผมให้ได้
อืม
ผมก็อยากรู้ข้อมูลใหม่เช่นเดียวกัน ไม่ใช่เป็นข้อมูลเก่าที่เขาไปตามหากันมาแล้วในวิกิพีเดียนะครับ
อืม <laughs>
ก็
เออ
วันนี้ก็เอาประมาณนี้นะครับเดี๋ยววันหน้ามาคุยกันใหม่ครับครับ
โอเคโอ้สนุกวันนี้คุยสนุกนะฮะขอบคุณมากสหายนารามครับอ่า
ครับ ขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับ
โอ้สุดจริงสุดจริงนะครับ